สวัสดีครับ วันนี้ก็ มีท้าวเวสสุวรรณมารีวิวให้ดูอีก หนึ่งรุ่นนะครับ ก็เป็นรุ่น ทรัพย์พันล้านนะครับ ท้าวเวสสุวรรณรุ่นทรัพย์พันล้าน ของวัดสนามจันทร์ จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับหลวงพ่อมหาวิทยานะครับก็ เช่ามาสองรุ่นนะครับสองรุ่นก็แกะดูแล้วนะก็ จะเอามารีวิวให้ดูว่า รุ่นนี้นะครับสวยสวยงามยังไงนะครับก็ปลุกเสกโดยหลวงพ่อมหาวิทยานะครับแห่งวัดสนามจันทร์ นะครับรุ่นนี้ก็สร้างไม่เยอะนะครับสร้างไม่เยอะก็เป็น ท้าวเวสสุวรรณ ลอยองค์องค์ลอยนะครับ <coughs> ก็เดี๋ยวมาดูเลยดีกว่าเนาะว่าสองรุ่นนี้ได้ ได้เนื้ออะไรบ้างนะครับ แรกเลยนะ นี่เลยนะครับ รายการนี้เป็นเนื้อบลอนนอกนะครับเนื้อบลอนนอก ก็เป็นท้าวเวสสุวรรณ นะครับองค์ลอยที่เป็น แบบหล่อนะครับหล่อหล่อ ก็สวยงามเลยนะฮะ สูบนิดนึง นี่นะ รายละเอียดคมชัดนะครับ เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับฐานเป็น เป็นหัวเสือหรือหัวสิงห์นะครับไม่แน่ใจสีด้านนะครับ ด้านหลังนะครับด้านหลังก็ มีคำว่า วัดสนามจันทร์นะครับ ด้านหน้าก็จะมีที่ฐานก็จะมีคำว่าท้าวเวสสุวรรณนะครับ อันนี้เป็นเนื้อบลอนนอกนะครับเนื้อบลอนนอกนะ ก็สวยงามรายละเอียดคมชัดนะครับ ลองส่องดู นี่นะ เห็นตาเห็นเขี้ยวนะครับเห็นรายละเอียดที่อยู่บนตัวองค์ พระนะครับ เป็นรุ่นที่หล่อมาแล้วได้ มีรายละเอียดคมชัดอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ความสูงประมาณ สองจุดห้า หรือสามเซนติเมตรนะครับ นี่ด้านล่างด้านฐานนะครับ ก็ยิงเลเซอร์โค้ดแล้วก็ตัวเลขบอนอก็ น่าจะมาจากเนื้อบลอนนอกนะครับเลขสามสี่หกนะ สวยเลยนะ หางหงยาวมากนะครับแล้วก็ สวยมากเลย นะครับก็ เหมาะสมหน้านำมาเลี่ยมขึ้นคอนะครับ ลอยองค์วัดสนามจันทร์นะครับ ให้ดูหลังหน่อยหนึ่ง รายละเอียดชัดเจนคมชัดนะครับ นี่ หล่อมา หล่อมาได้เต็มองค์นะครับไม่มี ไม่มีเว้าไม่มีแหว่งนะฮะไม่มีเว้าไม่มีแหว่งไม่มีเบี้ยวเลยนะครับ เป็นงานหล่อที่ ได้คุณภาพนะครับ ผมไปเจองานหล่อของอีกวัดหนึ่งนะครับรุ่นที่เพิ่งออกมานะ ไม่ไม่เอ่ยชื่อกันว่าวัดอะไรโห ขนาดสี่เซนแต่โหงานดูแบบดูไม่ได้นะครับดูอีกองค์หนึ่ง องค์นี้สวย องค์นี้เนื้อ ทองเหลืองนอก ฐานเงินกระบองเงินนะครับ มาดู ทองเหลืองนอกฐานเงินกระบองเงิน สวยงามเหมือนกันนะครับสวยงามเหมือนกันเลย ด้านด้านล่างยิงโค้ดเหมือนกัน ทองอ เจ็ดแปดห้า นะครับ ทองเหลืองนอกฐานเงินกระบองเงิน ดูชัดๆ นะครับ อ่ะ สวยเลยนะครับฐานเงินกระบองเงิน สวยงามนะครับ ก็ วันนี้สองรุ่นนะครับสองรุ่นก็ได้สองสองรายการมานะครับสำหรับ ท้าวเวสสุวรรณรุ่น ทรัพย์พันล้านนะครับของวัดสนามจันทร์จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ก็วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้า มีท้าวเวสสวยๆหรือว่าพระรุ่นสวยๆเดี๋ยวก็จะ เอามารีวิวให้ดูกันอีกนะครับฝากไว้กับ Bunnada Amulet ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ ลืมบอกไปนะครับว่า เช่ามารุ่นละสองร้อยยี่สิบบาทนะครับ สำหรับรุ่นนี้ สวย